เปิดภาพมา ยายก็สิพาพี่น้องมาชม เอ้า ไปเหยียบหลุมมันนั่นยายเด้อ ยายก็สิพามาเบิ่งอันที่ยายปลูกแตงไทยไว้เนาะ คือเจ้าแดดกำลังแก่พี่น้อง เริ่มสิสามโมงแล้วติ นี่กำลังเกิดพี่น้องจ๋านี่ แตงไทยของยายจ้ากำลังจะเกิด หมู่ยายก็เฮ็ดไปพอได้กิน พอบ่ได้ปาให้นาเป่าว่างเนาะพี่น้องเนาะ บ่ บ่ได้ขายก็ได้กินก็เอานี่เด้กำลังเกิดพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นเนาะ นี่ เขียวมีกี่มาจอ อันนี้คือแตงไทยเด้อพี่น้องเด้อ หมู่ยายก็เฮ็ดอย่างอื่นหนักหนาคือเก่าก็บ่ค่อยได้ดอก เพราะว่าเฮาอายุหลายขึ้นทุกปีเนาะ ยายก็เอาฟางปกไว้ ห้าลองหลุมกะนี่นี่นี่เริ่มเกิดแล้วพี่น้องนะแตกมาเยาะไม่แยะอยู่นี่ นี่เห็นอยู่เนาะนี่ เริ่มเกิดเริ่มเกิด เฮ็ดซ้ำแห้งเจ้าของล่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดได้ซ้ำใดก็เฮ็ดไปซ้ำนั้นไถแปลงนาไว้แล้วเฮาก็ปลูก เพราะว่าเฮาบ่ได้ปล่อยให้นาเปล่าว่างเนาะ หลุมนี้คือบ่ทันได้เห็นนี่ บางครั้งตะเว็นบ่ายมาเพิ่นก็ห่ม ห่มใบพร้าวใบหยังเนาะ มันอยู่ใกล้กันเนาะ หลุมนี้ก็บ่ทันได้เห็นนี่ เดี๋ยวก็สิค่อยเกิดดอกติ มันฝังรักเลิกฝังตื้นก็บ่รู้ แปลงอันนี้สองหลุมแล้วบ่เห็นพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆ เอ้า อีหยังมาหมามาขวด โอ้ย มันเป็นตาซังอีหลีเด้หมาก็ได้ ยามมันสิโอ้ย ซังอยู่เด้อหมาก็ได้ <laughs> เฮาปกปกไว้เพิ่นนั่น เห็นหมู่เห็นพวกอยู่ไกลๆมาขวดกวดกวดกวดนะ บ่ทันได้เห็นเกิดปานใดพี่น้องก็มีเกิดอยู่ เพราะว่าได้สิได้หลายมื้อ เพราะมันหนาวเนาะช่วงนี้เนาะ นี่เด้กำลังแตกมาเหาะอยู่นี่นี่นี่ เห็นมือยายบ่จ๊ะ นี่แต่แต่นี่กำลังเกิดอยู่ เว้าเรื่องว่าสิปลูกแนวอื่น มันก็ปลูกบ่ได้พี่น้อง นี่เด้ เขียวมาเหาะไม่แงะอยู่นี่เด้ นี่ นี่ กำลังเกิด กำลังเกิดใจเย็นๆ แต่ว่าผู้เว้าเพื่อนว่าไปเฮ็ดแนวอื่น เฮ็ดข้าวโพดข้าวเพดข้าวโพดอิหยังกะ มันก็สู้บ่ไหวดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาร่างกายก็อันนั้นแล้ว สู้ยาสู้หวานบ่ไหว ซุมื้อนี้แมลงหลายขนาดเลย ข้าวโพดคือคือยายเคยปลูกซุเที่ยนี่แหละ หาลางหลุมก็ทันได้เห็นเกิดหาลางหลุมก็เกิดแล้ว ในเพิ่นตื้นเพิ่น นั่นนะ ในเลิกในตื้นมั้ง ก็ถมฟางไว้ ปลูกบ่บ่ถี่ปานใดดอกพี่น้องประมาณจัก สามสิบเซนสี่สิบเซนนี่ล่ะปลูก นี่อันนี้เกิดแล้วนี่ นี่เด้ เขียวบ่อย่ออยู่นี่เด้ เอาค่อยเกิดค่อยเกิด เฮ็ดไปแล้วพี่น้อง ปลูกอย่างอื่นเฮาก็สู้บ่ไหว สู้ยาสู้หวานบ่ไหวดอกปลูกจั่งซี้ก็ง่ายน้ำก็น้อยพร้อม ปลูกพอได้กิน พอบ่ให้แปลงนาเฮาว่างเปล่า ยายก็ปล่อยให้ตาเพิ่นมารดมาหยัง ปลูกให้แล้วก็ได้ เด้อันนี้เกิดดีค่ะนี่ สงสัยเพิ่นสิในตื้นมั้งนี่เกิดแล้วพี่น้องจ๋านี่เกิดหลายแล้วนะ หลุมละสามต้นสี่ต้นก็เอาแล้ว กำลังแตกกำลังแตกนี่เด้ นี่เด้ เกิดอยู่เกิดอยู่นั่นเขียวมาเหาะอยู่นี่จ้ะ เริ่มเกิดเริ่มเกิดเพิ่นฮอกก็สิมา ตอน เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเพิ่นกำลังสิฮ้อนเด้ ยามมื้อคืนก็หนาวคักเด้นี่ หญ้าก็เริ่มเกิดแล้ว ปกเฟียงบางๆจักหน่อย เริ่มแตกนั่นล่ะ ยายก็มาค่อย ปลูกให้แล้วก็มาดูแลหั่นล่ะ อันนี้ ปกเฟียงบางๆไว้ หยิบหยิบจับจับอยู่นำหมู่นี่ล่ะ เกิดแล้วนะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะจ้าพอได้ออกกำลังกายเนาะผู้เฒ่า บ่ได้กินก็ได้ขายแล้วว่าแตงไทยเนาะพี่น้องเนาะมันกำลังเกิดมาเหยาะมาแยะอยู่เด้ นี่นี่นี่เขียวเขียวนี่จ้ะ เกิดแล้วเกิดแล้ว ส่ำนี้ล่ะจ้า ข้างหัวข้างสวน ใส่น้ำโซลาร์เซลล์ให้เป็นประโยชน์ มื้อสองมื้อจั่งรดเทื่อหนึ่งแตงไทยบ่ได้เปลียงน้ำดอก ข้างหัวข้างสวนยายนี่แล้ว ทงไร่ทงนา เงียบเหงา สบายพี่น้องจ๋า